มาถึงกันแล้วค่ะ ริมแม่น้ำป่าสักในอำเภอเสาไห้ค่ะ แล้ววันนี้ที่แอมจะพามาอวดดี ก็คือที่นี่เลยค่ะ วัดสมุหประดิษฐารามค่ะ ที่นี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวตามแอมมาดูกันดีกว่า ข้างในมีอะไรดีเขาถึงมากันเยอะมากเลยค่ะ
พระประธานและพระอุโบสถหลังนี้ได้รับการบูรณะใหม่จนสวยงามจากการร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านและคนสำคัญคือพันตำรวจโทภาทีเฉยเจริญค่ะได้รวมใจทุกๆคนมาช่วยกันดูแลรักษาวัดตามหลักบวรจริงๆนะคะนั่นก็คือบ้านวัดโรงเรียนทุกคนมีส่วนร่วมทำดีเพื่อสังคมค่ะ
พระประธานในพระอุโบสถของวัดสมุหประดิษฐารามนี้เป็นพระประธานปางมารวิชัย ซึ่งปางมารวิชัยนี้ก็คือเป็นรูปลักษณ์ แบบเหมือนสมัยสุโขทัยนะลงรักปิดทอง มีการบูรณะครั้งล่าสุดนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อเดือนช่วงเดือนกันยายน อันนี้ก็ลงรักปิดทองใหม่ทั้งองค์ตามที่ปรากฏ
พระประธานองค์นี้ได้รับการถวายนามจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ นามว่าพระพุทธรัชกัลยาณมิตรประดิษฐาราม สวยงามและมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนพระปางมารวิชัยที่อื่นๆนะคะ คือตรงสังฆาติบริเวณหัวไหล่ซ้ายและด้านหลังทำเป็นรอยจีบพับเหมือนสบายค่ะ แปลกแล้วก็หาดูได้ยากส่วนจะเป็นในช่วงยุคสมัยใดยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดเป็นหลักฐานนะคะ แต่จากการสันนิษฐานว่ากันว่าเป็นพระที่น่าจะอัญเชิญมาจากเมืองเก่าสุโขทัยค่ะ
ส่วนพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุที่ปรากฏอยู่นี้ ได้มาจากวุฒิสภาให้มาได้สองครั้งนะถวายในวัดที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมซึ่งวัดสมุหประดิษฐารามแห่งนี้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสระบุรีแห่งที่แปด และอีกในครั้งหนึ่งวุฒิสภาได้ถวายในพระอารามหรือวัดต่างๆที่มีประวัติรห้าเสด็จประพาสต้น
คุณผู้ชมคะ วัดสมุหประดิษฐารามแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ แล้วก็ได้รับอิทธิพลของศิลปะจีนปนไทย สร้างมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์อย่างที่น้องแอมบอกไว้ค่ะ นั่นก็คือตั้งแต่ช่วงรัชสมัยรัชกาลที่สามถึงในช่วงปลายรัชกาลที่สี่ค่ะ สังเกตที่ซุ้มเก๋งจีนก่อนถึงตัวพระอุโบสถนะคะ จะเป็นลายปูนปั้นรูปช้างสามเศียร ยืนอยู่ใต้มงกุฎและขนาบด้วยแตรทั้งสองด้านค่ะ อีกจุดที่น่าสนใจนะคะ นั่นคือบริเวณหน้าบันที่มีลวดลายทั้งเป็นรูปดอกและใบโบตันก่อเกี่ยวประดับเป็นพื้นอยู่อย่างสวยงามค่ะ ด้านบนมีตราพระวิมาน ซึ่งเป็นตราประจำรัชกาลที่สามนะคะ ส่วนด้านล่างเป็นรูปราชสีห์ซึ่งเป็นตราประจำกระทรวงมหาดไทยของเราค่ะ ตามกรอบประตูและหน้าต่างจะประดับด้วยลายปูนปั้นรูปดอกโบตัน ที่บานประตูทั้งสองด้านนะคะ มีภาพเขียนลายทอง เป็นรูปทวารบานที่มีหนวดเครายาวแบบจีนค่ะ ดูแล้วเป็นการสร้างพระอุโบสถที่เรียบง่าย แต่ว่าเต็มไปด้วยรายละเอียดที่สะท้อนอัตลักษณ์ของวิถีชีวิตผู้คน ที่ได้มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาของเรามาอย่างยาวนานอีกวัดหนึ่งในจังหวัดทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าวัดนี้ใครหนอเป็นผู้สร้าง ตามประวัตินะคะบอกไว้ว่า ผู้สร้างคือเจ้าพญานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตรค่ะ ที่สมุหนายกหรือว่าเจ้าสัวโตท่านนี้ ท่านเป็นบุตรชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในสยามตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ และท่านนี้แหละค่ะ ที่เป็นต้นตระกูลกัลยาณมิตร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ได้ทรงโปรดพระราชทานนามว่าวัดสมุหประดิษฐารามค่ะ
ลายบนเพดานและจิตรกรรมฝาผนังที่นี่เคยมีนักวิชาการจากศิลปากรและจากหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเคยมาเยี่ยมชมค่ะพบได้ว่าเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีความสมบูรณ์และมีวิถีชีวิตของชาวไทยยวน ซึ่งที่นี่ก็ซ่อมแซมบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามและสมบูรณ์มากเลยค่ะ
จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถนะคะ เป็นจิตรกรรมแบบไทยประเพณี เขียนด้วยสีฝุ่นค่ะ ลักษณะฝีมือเป็นแบบสกุลช่างหลวง เป็นเรื่องราวของหนวิชัยคาวี คือเรื่องเสือกับโคที่เขาเป็นเพื่อนกันค่ะ เรื่องสมุดโคตรพระสมุดโคตรกับพระชายาเขาต้องพลัดพรากจากกัน เกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องราวที่ผนังส่วนนี้ได้เล่าไว้อย่างสวยงามค่ะ ส่วนห้องที่หนึ่งเป็นภาพสะท้อนชีวิตประจำวันของชายที่กำลังตกปลา สามีภรรยาช่วยกันพายเรือ เด็กเล่นน้ำ คนฝึกช้าง คุณผู้ชมคิดว่าปัจจุบันภาพอย่างนี้ยังหาชมได้ไหมคะ ในชีวิตของคนเรา ตรงประตูนี่ไงคะ ที่ใครๆก็ต้องมาชมเพื่อศึกษา เพราะว่าเป็นเรื่องประเพณีพื้นบ้าน คือประเพณีแห่บั้งไฟ และประเพณีแห่กระทงเสียหัวค่ะ สงสัยใช่ไหมคะ การแห่กระทงเสียหัว ก็คือการสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อที่ว่า ใครที่ถูกทักหรือว่าถูกทำนาย ว่าจะมีเหตุร้ายกับตัวนะคะ ให้มีการจัดกระทงเสียหัวค่ะ แล้วก็แห่ไปเพื่อถวายผีบ้านผีเรือน หรือเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อขอให้พ้นจากเคราะห์ แล้วก็นำกระทงนี้ไปลอยในแม่น้ำเพื่อปล่อยเคราะห์นั่นเองค่ะ มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องการแต่งกาย ที่เราเห็นกันอย่างเด่นชัดของชาวไทยยวน และก็ปรากฏอยู่ที่ผนังแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นของชายและของหญิงนะคะ เริ่มกันที่ของชายก่อนเลยก็คือการสักยันต์ที่ขาค่ะ สำหรับของหญิงชาวไทยยวนที่เป็นจุดเด่นคือการนุ่งผ้าสิ้นลายขวาง และทั้งสองอย่างนี้ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะที่พบได้ในชาวไทยยวนค่ะ ส่วนผนังหุ้มกลองด้านหลังจะเป็นเรื่องของพระมาลัยเสด็จโปรดสัตว์นรกกับภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านค่ะ มีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียว ลองมาดูกันใกล้ๆตรงนี้ค่ะ
No.
พระอุโบสถแห่งนี้เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ นอกจากจะเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ศิลปะแล้วยังเป็นวัดปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ มีดีขนาดนี้จะไม่ให้แอมพามาอวดได้ยังไง หมดเวลาในช่วงอวดดีกับแอมแล้วค่ะ ตอนนี้ช่วงอวดเก่งกับพี่อาร์คคงรอแอมนานแล้วค่ะ พบกับแอมได้ใหม่ในรายการอวดดีอวดเก่งสัปดาห์หน้า แอมจะพาท่านผู้ชมไปอวดดีกันที่ไหน ติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ